คืออลิซเคยฟัง YouTube ของพระอาจารย์เจ้าค่ะ แล้วก็พระอาจารย์อ่ะมัน กำลังดื่มกาแฟอยู่เลย แล้วก็หมุนแก้วกาแฟแล้วก็บอกขี้เกียจก็ปฏิบัติธรรมได้นะโหคำนี้มันโดนจิตโดนใจแล้วว่าว่าขี้เกียจเนี่ยปฏิบัติธรรมยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามหาคำตอบด้วยตัวจิตตัวใจเราเนี่ยแหละค่ะว่าเอ๊ะขี้เกียจมันปฏิบัติธรรมยังไงอะไรเงี้ย คือระหว่างที่ถ้าสมมติว่าอลิซขี้เกียจเนี่ยส่วนใหญ่เราเรามักจะสังเกตว่าความขี้เกียจของเราเนี่ยมักจะอยู่บนเตียงค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเวลาเราขี้เกียจแล้วเราอยู่บนเตียงอลิซก็เลยบอกว่า จะอยู่บนเตียงก็ได้นะจะนอนก็ได้ แต่ว่าหน้าที่ของเราอ่ะให้ปฏิบัติตามเจ็ดขั้นตอนก่อน เพราะฉะนั้นถ้าอยู่บนเตียงปุ๊บเวลาเราลืมตาตื่นขึ้นมาเนี่ยเราจะวางเป้าหมายของเราชัดเจนเลยว่า ตื่นแล้วนะวันนี้เราจะพิจารณากาย ตื่นแล้วนะวันนี้เราจะท่องขันธ์ห้า กายจะนอนก็นอนไปจิตเนี่ยจะขอเรียนรู้ก่อนบอกมันไปว่าแบบอันนี้คือกายหยาบกายหยาบนอนอยู่นะแต่กายทิพย์เนี่ยกำลังท่องเจริญอริยสัจสี่อยู่ก็จะบอกตัวเองเป็นมุกขำๆให้ทำได้อย่างมีความสุขค่ะจนกระทั่งวันหนึ่งที่เราแบบเหมือนพิจารณาอริยสัจสี่แล้วเนี่ยก็เห็นความที่จิตเนี่ยมันไม่เที่ยงมันเหมือนว่าบางวันมันก็ขยันมากบางวันมันก็ขี้เกียจอะไรเงี้ยเลยมีความ คิดที่จะอยากลองพิจารณาดูว่าเอ๊ะความขี้เกียจเนี่ยมันคืออะไรแล้วก็ได้คำตอบในจิตขึ้นมาว่าอ๋อให้พิจารณาความขี้เกียจลงสู่ขันธ์ห้าและอริยสัจสี่เราเลยนอนดูความขี้เกียจนั้นบนเตียงนอนค่ะด้วยการที่อ๋อนี่ไงรูปอะมันนอนอยู่บนเตียงเนี่ยดินน้ำไฟลมมันเข้มแข็งขนาดเนี้ยมันแบบมันแข็งอะมันนอนอยู่บนเตียงไม่อยากขยับตัวไปไหนเลยเวทนาเกิดความพอใจนะที่ได้นอนบนเตียงนี้เกิดสุขเวทนาขึ้นสัญญาจำได้ว่านี่คือความขี้เกียจสังขารคือขี้เกียจมากเลยไม่อยากขยับตัวไปไหนเลยวิญญาณรับรู้จำได้แล้วเราก็นอนดูความขี้เกียจนั้นไปเรื่อยๆผ่านลมหายใจด้วยการดูการเกิดดับผ่านลมเกิด ดับเกิดดับพอดูการเกิดดับไปสักพักนึงทุกขสัจจะของร่างกายจะปรากฏขึ้นมาชัดเจนคือเราจะไม่สามารถนอนอยู่บนเตียงนั้นได้แบบนานๆเราจะต้องมีการขยับเขยื้อนตัวพอเราขยับเขยื้อนตัวปุ๊บหนึ่งแค่นั้นนะคะเราเห็นเลยว่าอ๋อนี่ไงความขี้เกียจดับลงแล้วนะความขยันในการขยับตัวขึ้นมาสักเล็กน้อยเนี่ยมันเกิดขึ้นมาแล้วเราก็เห็นเลยว่าโหแม้กระทั่งขันธ์ห้าของความขี้เกียจอะมันยังเกิดดับได้เลยแล้วไม่ใช่เรานะที่ขี้เกียจคือมันเป็นอริยสัจสี่ความขี้เกียจเนี่ยจัดอยู่ในทุกข์คือทุกขสัจจะเมื่อเกิดความขี้เกียจขึ้นเนี่ยสมุทัยจะเกิดขึ้นทันทีพอเราเรียนรู้ขันธ์ห้าปุ๊บเราจับขันธ์ห้าของความขี้เกียจเนี่ยใส่ลงในอริยสัจสี่แล้วเราก็เห็นเลยว่าทุกข์เนี่ยเกิดขึ้นพร้อมสมุทัยเสมอเมื่อรู้ทุกข์เนี่ยสมุทัยจะถูกละ นิโรธหรือการดับของความขี้เกียจก็ปรากฏขึ้นมรรคก็ได้เจริญขึ้นแล้วผ่านความขี้เกียจจากการพิจารณาความขี้เกียจที่อยู่บนเตียง เมื่อเราพิจารณาแบบนี้ย้ำๆซ้ำๆในเบื้องต้นเนี่ยความเข้มแข็งของจิตเนี่ยจะยังไม่มีเราก็พิจารณาความขี้เกียจเนี่ยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่งที่เราเคยเห็นความขี้เกียจมันเกิดดับซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเราเลยรู้เลยว่าอ๋อความขี้เกียจมันดับแบบนี้พอวันนี้เกิดความขี้เกียจขึ้นปุ๊บเนี่ยเรารู้เลยว่าทุกข์เนี่ยมันเกิดขึ้นพร้อมสมุทัยนิโรธปรากฏมรรคเจริญพอมันดับปุ๊บเนี่ยเราเกิดจิตที่แช่มชื่นขึ้นมาทางท่ามกลางอกแล้วเราก็สามารถที่จะลุกขึ้นไปทำงานทำการอื่นได้โดยที่ไม่นอนอยู่บนเตียงแล้วและแม้กระทั่งความขยันนั้นนะคะเราก็ต้องพิจารณาลงไปสู่อริยสัจสี่ด้วยเหมือนกันนะคะเมื่อขี้เกียจดับลงแล้วเราอ่ะเกิดความขยันแล้วเราไม่รู้จักความขยันนั้นตามจริงๆความขยันนั้นก็จะไม่ถูกเจริญในอริยสัจสี่และมรรคมีองค์แปดพอขยันปุ๊บเราก็พิจารณาความขยันสู่ขันธ์ห้าและสู่อริยสัจสี่การพิจารณาความขี้เกียจนั่นแหละค่ะเราก็จะเห็นความแตกต่างระหว่างความขยันและ ชัดเจนและ การของความขยันความขี้เกียจชัดเจนค่ะจนกระทั่งวันหนึ่งเรารู้เลยว่าความขยันกับความขี้เกียจทำอะไรเราไม่ได้เรารู้จักมันเสียแล้วอ่ะมันจะทำอะไรเราไม่ได้อีกต่อไปค่ะ